เริ่มเกมครับ ศรีสะเกษ ยูไนเต็ดได้บุกก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายอยู่ในชุดสีส้ม เปิดลูกนี้หลุดมาแล้วเอาแล้วครับจังหวะแรกหลุดมาเลยแล้วเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โหข้ามคาน เปิดมาให้ลองจิววิ่งแข่งกับวสันต์ลองจิวถึงก่อนเนี่ยครับเร็วกว่าลองจิวเอาแล้วครับเข้าในได้ไหมได้ด้วยแล้วเลือกยิงเสาแรกติดเซฟ ให้มาสราวุธให้ไปเวโลโซ แล้วเปิดมาลูกนี้ได้มงโอ้โห ล็อก แล้วปั๊มบอลกันเล่นที่บอลทั้งคู่แย่งกันอยู่จังหวะนี้พุทธศิลป์ให้ฟาวครับแหมมีจังหวะจะมีปัญหากันด้วย
มีจังหวะที่ผู้ตัดสินเป่าหยุดแล้วครับ เฟลิเป้เวโลโซกับยศกรนาฏสิทธิ์โดนเหลืองไปทั้งคู่ครับ
ใช้ความใหญ่ในอาทิตย์พักให้แล้วมีโอกาสเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โหมีตัวคุมเส้น บอลมาที่ลองจิว ลองจิวให้มาลูกนี้เอาแล้วครับมีเวลาจับแล้วซัดลูกนี้โอ้โหก็ยังไม่ได้ครับ ยศกรเปิดมาให้อามาดูเนี่ยครับอามาดูเจอกับธีรพัฒน์ อามาดูเอ้าแล้วล้มไปเอาแล้วครับอามาดูลูกนี้เซนิดนึงแล้วยิงเสาไกลบ้านอีกแล้วครับ เสาสองยืนกันเยอะเลยหยอดมาลูกนี้ยังมงไปได้สราวุธปั๊มแล้วเสาสองยิงลูกนี้มา เปิดมาใหม่ลูกนี้บอลตกพื้นเอาแล้วครับกิติพงศ์ยิงจะยิงเสาแรกโอ้โหยังปัดออกไปได้นะครับปิยวัฒน์ เอามาดู บอลมันเนี่ยครับสนามมันไม่เป็นใจแล้วลองซัดด้วยซ้ายตรงแล้วสองแตกแต่อาทิตย์มาไม่ทัน ลองจิวเข้าขวาครับแล้วลองยิงลูกนี้นี่
บรรยากาศที่ศรีนครลำดวนนะครับ
ยศกร แล้วก็พุทธศิลป์เป่าจบเกมการแข่งขันนะครับคู่นี้ ศรีสะเกษกับขอนแก่น ยิงกันไม่ได้นะครับสกอร์เสมอกันไป 0-0 แล้ววันนี้คุณอนักรุ่งวาวและผมชลพัฒน์กลิ่นดอกไม้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ